ไตตั้นต้องให้พี่โอละ อ่าส้ม
ฟ้องอ่ะ
วน
ตัวเองมีกินไหมตัวเองเอาไว้ก่อน
อืม ไม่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 ส้ม
เอาไว้ร้านน้ำแดงนี่กินวะ
พวนมีแบ่งตัวเนาะเจ้าเจ้ากินรถสิพี่หยังให้ร้านเหมือนเอื้อยพี่นางก็ให้บ่เนาะ เออไตตั้นหยิบตังค์มาให้พี่โอหน่อย ยี่สิบบาทโอ้ โอ้ ในไตตันหยิบมาให้ยี่สิบบาท มันลอยกระทงเจ้าบอกเพิ่นนี่ที่แหละเขาแม่นมองใบหวยเด้อท่านบอกเพิ่นนี่บอกผ่านหน้ากล้องนี่
น่ารักว่ะ มันเป็นที่ใบหวยเด้อ
เออข่อยเลยบอกบ่ถือบอกเพิ่นเนี่ย
จ้า
เออเลยบอกบ่ถือ ว่า หานอนคือกัน ง่วงนอนคือกัน เอฟ ซี บ่ทันเห็นส่งมาให้พ่อคนอยู่ข่อยให้ที่ยงที่อยู่ให้ ใช่ละ เอ้า ใช่ละไตตันโอ้โหไตตันให้ยี่สิบบาทใส่พี่พี่เบิ่ง
เออ
ใส่
เออยี่สิบบาท
ใส่ใส่ขอเบิ่งก่อนเจ้าเจ้าก็ได้หลายกว่ายี่สิบ
ยี่สิบบาทได้ไหนเป็นร้อยเหรอ
ฮะ
พี่นั่งให้กินเขาเป็นร้อยเหรอ
เอาพี่นางให้กินข้าวแบ่งร้อยเจ้าคือดีเถอะ
เหรอ ยี่สิบบาทแล้วเนี่ย ว่าเป็นยี่สิบแล้วนี่
แม่นบ่
เป็นร้อยได้นี่
ป้าพี่นางให้กินข้าวแบ่งร้อย
จ้า
อืม
ขอบคุณจ้าพี่นั่งจ้าขอบใจน้องไตตั้นขอบคุณค่ะอาจารย์นะ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นนี่ติล่ะเออคันมีพงเพิ่น
ขอบคุณ ที่หลายๆจ้าให้ดีมีแห้งให้มีความสุขกันหลายๆ
เออคัน คันมีพงเพิ่นก็บ่บ่ได้กินข้าวเด้สิบอกให้
ตลอดไป โอ้โหมีดอก แค่นี้แหละจ้า
นี่ โอ้ย มันคันงวดหน้าบอกถือเจ้าสิได้หลายกว่านี้เด้ฟังฟังคันงวดหน้า
ค่ะ อุ้ยออกอีหยังล่ะหนูบ่รู้
ออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่แหม่เจ้านอนฝันอยู่บ่สี่ศูนย์ศูนย์สี่แหม่
เอ้า
เออ เลขเทิงออกศูนย์สี่เลข
อาจารย์บอกถือแล้วได้ละศูนย์สี่ที่แล้ว
ก็จักแล้วข่อยบ่ได้จำเลยเนาะข่อยบ่ได้ลบไปเบิ่งคลิปแหม่ข่อยบอก
อาจารย์ว่าอาจารย์สิซื้อศูนย์สี่
แม่นบ่
อ่า
เอาตายเจ้าจำได้ข่อยก็จำบ่ได้
โอ้ยเจ้าเจ้าถือแค่
ข่อยถือจังไหนข่อยซื้อเจ็ดหนึ่งคือเจ้า
เยอะคือว่าเจ้าบอกว่าเจ้าซื้อทิ้งไว้แล้ว
ข่อยซื้อเจ็ดหนึ่งเจ้าบอกข่อยเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งคอยบอกให้นั่งซื้อ
ให้นำแปลว่างวดหน้าเด้คันงวดหน้าบ่แน่นอนนะนี่
บอก โอ้ย
แปลว่างวดหน้านี่บ่แน่นอนแน่เจ้าว่าแม่นบ่
ป้า นี่กระบวนเนี่ยหอนหัวน้ำแล้วเนาะ
เพราะว่า เจ้าว่าเลขบนออกศูนย์สี่เลขล่างออกสี่ศูนย์เอาคันผู้ใดซื้อบนซื้อล่างอ่ะถือ
อาจารย์คือ อาจารย์คือแล้ว
ถือจังได
โอ้โห
โอ้ย ไปกินข้าวพี่นางให้ร้อยหนึ่ง
จ้า จ้า
เนี่ยคือจะมาหอยไว้จังซี่
ไปไว้ก่อนนี้นะแม่ข้าเดียว
โอ้ยเบิ่งหอยไว้ก่อนหอยไว้คู่มือ นี่แหละมองเพิ่นหอยไว้คู่มือครับ หิวข้าวไปซื้อน้ำซื้อในกินนะครับครับผม
เย้
ไอ้ตั้นสีอะไร
Blue.
บลู
เย้
ไตรตั้นได้อะไรไปให้พี่โอเมื่อกี้ ฮะ
ส้ม
ได้ส้มได้อะไรอีก
นม
นมมีอะไรอีก
กะเพรา
กะเพราอะไรผัดข้าวผัดกะเพรา
ผัดผักครับครับผม
อ๋อ สีอะไรนะ
ขอน
ขอนนะขอนนะสีอะไร
นี่ขอนแบบเดีย
ตัวนี้สีอะไร นี่สีอะไร
Blue
blue ตัวนี้สีอะไร
Red
ตัวนี้สีอะไร
Yellow
yellow โอ้ผู้ได้สอน คุณครูไรสอน
ขนม
คุณครูไรสอนตัวนี้สีอะไร
Red
อ่ะตัวนี้สีอะไร
Orange
orange โอ้หางเสียงนี่สีอะไร ตัวนี้สีอะไร
Yellow
yellow ตัวนี้ล่ะสีอะไร
Green
green อันนี้สีอะไร ตัวนี้สีอะไรลูก
Blue
blue ตัวนี้สีอะไร สีอะไรตัวนี้
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษสีฟ้าอะไร
ฟ้าเป็นกลาง
ใช่เหรอ โอ้ blue อันที่สองสีอะไร
Red
red อันที่สามสีอะไร
Blue
blue อ่าขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หาคน ค่ะ
อ่ะกอไก่นะกอไก่นะกอไก่นะลูก โน่นโน่นกอไก่ข้างหลังนะกอไก่นี่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไงกอไก่ข้างหลังเนี่ย ใช่ไหม
นี่
อ่ะ
ยงมาตรงนี้เลย
อ่าก็เอ้ยกอไก่ก่อนอ่ะลองดิลองดิ
ยงมาตรงนี้
อ่ะลองลองดิก็
ก็ยงมาตรงนี้เลย
กอไก่ก่อนเร็วๆ
ก็ยงมาตรงข้างบนคนกลม
ฟังสิ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวดขอควายขอโคนขอข้างข้าง นงู จอจานชอชิงชอช้าง ชอโซ่กระเชอจอผู้หญิง จอชา จอประตาก
หอ
ทอทาเท่ารอม
อ่าทอ
โทโททอเท่า
อ่า
ทอเท่าเดินย่าง
อ่านอ
นอนแนนไม่บง
อ่ะดอ
โดเด็กตามไม่มุน
เออ
ต่อเต่าหลังต้องถุงแบกผลจะฮะมันอดทนตัวทงคืออยู่
อ่ะ
นอนหนูห่างไว้มันมีไหมครับผมปลาปลาแพ้ผม
อ่ะขอพึ่ง
ฟอฝาทุนทาพะพันวังตั้งฟอฟ้าสะอาดฟอสามเผาวังไป มามาคือคักยอยาเขี้ยวใหญ่เราเรือ ไปไป
ไป
ไปอลิงไตเรา
อ่ะ
ว่าแบลงยาสอสลาย เหนียวซอเสีย
เออยาวยาว
รัว ซอเสือลมหอหีบใส่ผ้าจะจุลยอมออ่างเงือน้องนุ่ง
พอ
หูตาโต
เอออ่ะอ่ะ
อา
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 อี
อี อี อือ อือ อู อู
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้า
เก้า
เก้า สิบ
ศูนย์
ศูนย์
เก่งมากตบมือ
ปรบมือ
เย้
เอย